อืม ลองคิดภาพตามกันดูนะครับ จะเป็นยังไงถ้าหากว่าเอ่อตัวถังรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่โครงเหล็กหรือพลาสติกธรรมดา แต่ว่าตัวมันเองสามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าได้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่เอาแบตเตอรี่ไปซ่อนไว้ข้างในนะ แต่คือโครงสร้างทั้งหมดเลยทำหน้าที่เป็นเหมือนแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ๆ ก้อนหนึ่ง
อืม ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ นี่แหละครับคือแนวคิดเบื้องหลังเทคโนโลยีที่เอ่อเรียกว่า structural battery composites หรือที่เราเรียกย่อๆว่า SBCs ซึ่งหลายคนมองว่ามันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างรถ EV โดรน หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ไปเลยก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เทคโนโลยีนี้มันคืออะไรกันแน่ ทำงานยังไง แล้วก็มีศักยภาพแค่ไหนนะครับ งั้นเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าครับ SBCs เนี่ยมันต่างจากแบตเตอรี่ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังไงครับ
ค่ะ คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือ SBCs เนี่ยมันไม่ใช่แค่กล่องที่เอาไว้เก็บพลังงานเฉยๆ แต่มันเป็นวัสดุที่ทำหน้าที่ สอง อย่างพร้อมกันเลยค่ะ คือเป็นทั้งโครงสร้างที่ต้องรับน้ำหนัก รับแรงต่างๆ ได้เหมือนชิ้นส่วนรถยนต์ทั่วไป และในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เก็บประจุไฟฟ้าได้ด้วย อธิบายง่าย ๆ ก็เหมือนกับว่าผนังบ้านเราเนี่ยสามารถเก็บไฟได้ในตัวเองทำนองนั้นเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ โห น่าสนใจมาก แสดงว่าเอ่อชิ้นส่วนอย่างหลังคารถ ฝากระโปรง หรือถ้าเป็นโดรนก็คือปีกมันเนี่ย อาจจะไม่ต้องมีแบตเตอรี่แยกส่วนอีกต่อไป
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย ลองนึกถึงพื้นที่ที่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ๆ ในรถ อี วี ปัจจุบันมันกินที่ไปสิคะ ถ้าเราเอาพื้นที่ตรงนั้นออกไปได้ หรือเปลี่ยนให้ตัวโครงสร้างมันเก็บไฟแทนได้เนี่ย โห มันจะเปิดโอกาสในการออกแบบใหม่ ๆ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักรวมเพิ่มประสิทธิภาพได้แบบว่ามหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูกันเป็นปฏิวัติแนวคิดเลยนะครับเนี่ย แล้วเอ่อหลักการทำงานเบื้องหลังจริง ๆ มันซับซ้อนมากไหมครับ ที่ทำให้วัสดุโครงสร้างแข็งๆเนี่ยมันเก็บไฟได้ด้วย
จริงๆ โครงสร้างพื้นฐานข้างในนะคะมันก็มีความคล้ายกับแบตเตอรี่ทั่วไปอยู่เหมือนกัน แต่แค่ถูกออกแบบมาให้แข็งแรงเป็นพิเศษ หลักๆ จะมี สาม ชั้นนะคะ ชั้นแรกเนี่ยคือคาร์บอนไฟเบอร์ ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนขั้วไฟฟ้าค่ะ เพราะมันนำไฟฟ้าได้ดี แล้วก็แข็งแรงมากอยู่แล้ว ชั้นที่ สอง ชั้นกลาง อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ คือชั้นโพลิเมอร์อิเล็กโทรไลต์แบบพิเศษ ตัวเนี้ยทำหน้าที่ สอง อย่างเลยคือ เป็นตัวกลางให้ไอออนวิ่งผ่านไปมา เหมือนอิเล็กโทรไลต์ในแบตเตอรี่ที่เราคุ้นเคย แล้วก็ยังเป็นฉนวนกั้น ไม่ให้ขั้วไฟฟ้ามันช็อตกัน แถมยังช่วยเสริมความแข็งแรงเชิงกลให้กับตัววัสดุด้วยค่ะ ส่วนชั้นสุดท้ายก็คือวัสดุที่ทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้าอีกขั้วหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี ที่เคลือบบนอลูมิเนียมฟอยล์ ทั้งหมดเนี้ยพอเอามาประกบกัน แล้วก็เสริมความแข็งแรงด้วยเรซินเข้าไปอีกที มันก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นวัสดุที่แข็งแรงเหมือนวัสดุคอมโพสิตทั่วไป แต่ว่าข้างในมันเก็บไฟได้ด้วย ก็เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเรามีแผ่นไฟเบอร์แข็งๆแผ่นหนึ่งแต่ข้างในมันคือ power bank นั่นแหละค่ะ
อ๋อ พอเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วตอนนี้เมีใครหรือบริษัทไหนกำลังผลักดันเทคโนโลยีนี้อยู่บ้างครับ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแค่ไหนแล้ว
ก็มีหลายเจ้าเลยค่ะที่กำลังวิจัยกันอย่างจริงจัง ที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวก็มี Tesla นะคะ เคยมีข่าวเรื่องการจดสิทธิบัตรตัวถังแบบนี้ ส่วน Airbus เองก็มีการทดลองใช้กับโครงสร้างปีกของโดรน เพื่อให้มันบินได้นานขึ้นค่ะ
อืม อันนั้นดูเหมือนเป็นการทดลองใช้ในบางชิ้นส่วนเล็กๆ แล้วถ้ามองไปถึงการเอามาใช้กับโครงสร้างรถทั้งคันเลยเหรอครับ มีใครไปถึงขั้นนั้นหรือยัง
มีค่ะ อย่าง Volvo ที่เขาร่วมมือกับมหาวิทยาลัย Chalmers ในสวีเดน อันนี้เขากำลังพัฒนารถยนต์ต้นแบบที่ใช้แบตเตอรี่โครงสร้างแบบเต็มตัวเลยนะคะ ถือว่าเป็นก้าวที่ใหญ่มากๆ นอกจากนี้พวกสถาบันวิจัยชั้นนำอย่าง MIT หรือแม้แต่ NASA เองก็สนใจที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับพวกหุ่นยนต์สำรวจหรือยานอวกาศด้วยค่ะ เพราะว่าเรื่องน้ำหนักกับพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับงานด้านอวกาศ
โห แสดงว่าศักยภาพของมันนี่ไปได้ไกลกว่าแค่ในวงการรถยนต์สิครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ ลองคิดดูเล่น ๆ ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดโทรศัพท์มือถือ ฝาหลังมันเป็นแบตเตอรี่ในตัวได้เลย หรือโน้ตบุ๊กที่ตัวเครื่องทั้งหมดช่วยกันเก็บพลังงาน หรือพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ที่เราอยากให้มันมีพลังงานใช้ได้นานๆ แต่ว่ามีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่มากๆ เทคโนโลยีเนี้ยก็อาจจะเป็นคำตอบได้ค่ะ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญเลยคือ การลดน้ำหนักกับการใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่าที่สุด
ใช่ค่ะ นั่นคือจุดแข็งหลักๆ ของมันเลยค่ะ การลดน้ำหนักลงได้โดยตรงเนี่ย มันก็หมายถึงประสิทธิภาพที่ดีขึ้น วิ่งได้ไกลขึ้น หรือถ้าเป็นโดรนก็บินได้นานขึ้น แล้วการที่ตัวโครงสร้างมันเก็บไฟได้เอง ก็คือการใช้ทุกตารางนิ้วให้เป็นประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ค่ะ
แต่ทีนี้ผมมีคำถามนิดหนึ่งครับ ในแง่ความแข็งแรงล่ะครับ การที่มันต้องทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่ด้วยเนี่ย มันทำให้โครงสร้างมันอ่อนแอลงกว่าเดิมไหม แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ความปลอดภัยจะเป็นยังไงครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่นักวิจัยให้ความสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือเขาต้องพยายามพัฒนาให้แน่ใจว่าวัสดุ SBC เนี่ยมันมีความแข็งแรงอย่างน้อยก็ต้องเทียบเท่า หรือถ้าจะให้ดีก็คือดีกว่าวัสดุโครงสร้างแบบเดิม ๆ ที่เราใช้อยู่ อย่างเช่นเหล็ก หรืออลูมิเนียม และที่สำคัญคือมันต้องผ่านมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดมาก ๆ ด้วยค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในความท้าทายหลักๆ เลย ควบคู่ไปกับการพัฒนาให้มันเก็บพลังงานได้มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องความแข็งแรงกับความปลอดภัยแล้ว ตอนนี้มันมีข้อจำกัดหรือว่าความท้าทายอื่น ๆ อีกไหมครับสำหรับเทคโนโลยีนี้
ก็ยังมีอยู่ค่ะ ประเด็นหลักๆ เลยตอนนี้ก็คือเรื่องของความจุพลังงานต่อน้ำหนัก หรือที่เรียกว่า Energy density นะคะ คือตอนนี้ SBC มันยังเก็บพลังงานได้น้อยกว่าเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เราใช้กันทั่วไปอยู่พอสมควรเลย ก็เลยยังต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ เพื่อให้มันสามารถให้ระยะทางวิ่งที่เท่ากันได้โดยที่น้ำหนักเบากว่าแบตแบบเดิมจริง ๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการซ่อมบำรุงค่ะ ถ้าเกิดชิ้นส่วน SBC มันเกิดเสียหายขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นส่วนนั้นๆเลย ซึ่งมันก็อาจจะซับซ้อนแล้วก็แพงกว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบโมดูลเหมือนในปัจจุบัน และแน่นอนค่ะว่าตอนนี้ต้นทุนการผลิตมันก็ยังสูงอยู่มาก แต่ก็คาดกันว่าราคามันน่าจะลดลงได้เรื่อยๆ เมื่อเทคโนโลยีมันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็มีการผลิตในปริมาณที่มากขึ้นค่ะ
ครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนว่าทิศทางในอนาคตของเทคโนโลยีนี้ ก็น่าจะสดใสพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
สดใสมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาพื้นฐานเรื่องน้ำหนัก กับพื้นที่ของระบบที่ต้องใช้แบตเตอรี่ได้แบบตรงจุดเลย มันเป็นเทคโนโลยีแบบ สอง คุณสมบัติในหนึ่งเดียว หรือ two in one ที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ มีการคาดการณ์กันนะคะว่า เราอาจจะเริ่มเห็นการนำไปใช้งานจริงในเชิงพาณิชย์สำหรับพวกอุปกรณ์เฉพาะทาง หรือในชิ้นส่วนบางอย่างของยานยนต์ได้ประมาณปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ แล้วถ้าการพัฒนามันเป็นไปได้ด้วยดี ไม่แน่ว่าภายในปี สองพันสามสิบ เราอาจจะได้เห็นรถยนต์ที่ตัวถังคือแบตเตอรี่วิ่งอยู่บนถนนจริง ๆ ก็เป็นได้นะคะ
โอ้โห ก็นับว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะครับ ศักยภาพของ structural battery composites ในการที่จะมาเปลี่ยนโฉมทั้งวงการยานยนต์ไฟฟ้า อากาศยาน หุ่นยนต์ ไปจนถึงอุปกรณ์พกพาต่าง ๆ เนี่ย ถือว่าน่าตื่นเต้นจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการออกแบบแล้วก็การจัดการพลังงานเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ลองคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ว่าถ้าหากไม่ใช่แค่ยานพาหนะ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่เป็นวัตถุอื่นๆ ในชีวิตประจำวันของเราเลยเนี่ย ที่มันสามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแหล่งพลังงานได้ในตัวเอ่อโลกของเรามันจะเปลี่ยนไปได้อีกขนาดไหนกันนะ